วันนี้จะมาดูวิธีตั้งระดับน้ำ ลูกลอยชักโครก ตัวนี้อย่าไปยุ่งกับมัน ตัวนี้เป็นตั้งระดับความสูงต่ำ ระดับน้ำคือเราคือตัวนี้ ถ้า หมุนเข้าแบบเนี้ย คือได้น้ำน้อย ถ้าหมุนออกแบบนี้ น้ำเยอะ เยอะมาก ถ้าออกสัก3รอบก็จะได้น้ำเต็มนี่เลย ประมาณนี้ก็จะน้ำประมาณนี้ แค่นี้เองสำหรับการ ตั้งลูกลอยปั๊มน้ำอันนี้คือตั้ง ลูกลอยให้มันอยู่คงที่ไม่ให้มันกระดกกระเดกมากเกินไปตัวเนี้ยการลูกลอยนะตัวเนี้ยตัวสีน้ำเงินนะ ส่วนตัวสีเหลือง เป็นตัวตั้งระดับน้ำเราต้องการน้ำมากน้ำน้อยอยู่กับตัวนี้ ถ้าหมุนเข้าหมุนเข้าหมุนไปทางซ้ายมือ จะได้น้ำน้อย ถ้าหมุนออกไปทางขวามือจะได้น้ำเยอะ แล้วก็เยอะมากแค่นี้เองง่ายๆครับสำหรับการตั้งระดับน้ำในหม้อน้ำชักโครกนะครับ